เรื่องราวบนผืนผ้าและการถักทอชุมชนดอนแร่ ราชบุรี ตอนถักทอลาย สายใย ผูกพัน คนทอผ้าดอนแร่ ราชบุรี
เป็นมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะยายพลอย ยายพลอยสอนมา ถ้าบ่มียายพลอยก็บ่มาถึงวันนี้
ด้วยความเป็นลูกผู้หญิงของต้นตระกูลที่เป็นชาวไทยยวน ป้าถมจึงได้เรียนรู้การทอผ้าจากยาย ตอนอายุสิบสี่ หัดทออยู่หลายเดือน ก็เริ่มทอได้ ป้าเล่าว่าสมัยเด็กๆ เห็นยายทอผ้าอยู่ใต้ถุนบ้าน ยายแกทอไว้ใส่เอง และให้ลูกหลานที่ทอผ้าไม่เป็น ตอนเริ่มหัดทอ พอยายลุกไปกินข้าว ป้าก็ขึ้นกี่ทอต่อจากยายทอผิดทอถูก พอทอผิด ยายก็มาแก้ ทำอย่างนี้อยู่เป็นเดือนก็เริ่มทอได้ พอเริ่มทอเป็นจึงพัฒนาสู่การทอผ้าที่มีลวดลายโดยใช้วิธีการจก ทอผ้าลายคอเขียว ซึ่งเป็นผ้าโบราณสีเขียว แดง ดำ ตรงดอกจะใช้วิธีจกด้ายลงไปในด้ายเส้นยืน เพื่อสร้างให้เป็นลาย เรียกว่าลายขอเหลียว จากนั้นก็ทอลายอื่นๆ เช่น ลายเสีย ผ้าทอผืนแรกอายุกว่า สามสิบ ปี จากฝีมือของป้าถม ได้สร้างความภาคภูมิใจ และยังถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี เฉกเช่นเดียวกับความรัก ความผูกพัน ระหว่างหลานสาวกับยาย ที่ยังอยู่ในความทรงจำของป้าถม ตราบจนทุกวันนี้
เป็นแม่บ้านอยู่กรุงเทพเพราะตั้งแต่พศสิบแปดกลับมาพศห้าสิบมันอยากมาอยู่กับแม่เพราะดูแลแม่แม่ก็ไม่มีใครอยู่กลับมาบ้านเราก็ไม่มีอาชีพอะไรใช่ไหมเราก็ไม่รู้ทางบ้านก็ไม่มีอะไรทำถ้าเห็นเขาทอผ้าบ้างเราก็อยากทำบ้าง
การกลับสู่บ้านเกิดเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาของป้าทม ธมลพันธ์ นอกจากจะได้ดูแลแม่แล้ว ยังเป็นผลทำให้สตรีไทยยวนผู้นี้ได้สืบทอดวิถีการถักทอผืนผ้า ด้วยการฝึกทอกับน้องสาว ซึ่งช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ของความเป็นพี่น้องให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ลวดลายบนผืนผ้าที่ป้าทมชื่นชอบและถนัดในการจกคือลายปลา
เนี่ยน้อง คนนี้แหละ สอนได้ทำดอกนะคะไหนเราทำไม่ถูกเขาก็เรียกเข้ามาดูก็จะแก้ให้อะไรอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆมันก็อยู่ด้วยกันมามันก็ผูกพันกันอยู่อย่างเงี้ย
ความสัมพันธ์ในครอบครัวระหว่างพี่สาวกับน้องสาวที่ขาดหายไปจากการทำงานกลับมาสู่ครอบครัวนี้อีกครั้งเฉกเช่นเดียวกับครอบครัวของป้าปัทมาปลื้มพวก
ต่อผ้าไหมอยู่สมุทรปราการตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าพ่อแม่แก่แล้ว บ่มีใครดูแล ก็เลยกลับมาดูพ่อดูแม่ โอ้ยากหลาย คิดบ่ออกเลย ทีแรกยอมเหมือนกันนะท้อ คิดไปคิดมา คนอื่นเป็นอย่างนี้ได้แล้วเราอย่างนี้ไม่ได้จะได้เนาะ ต้องพยายามพยายาม ก็คิดออกขึ้นมาก็พยายามก็ทำมาทุกวันเนี่ยนะก็พอทอบ่อยที่สุดเนี่ยคือลายเสียเนี่ยทอบ่อยที่สุด
ป้าปัทมาเรียนรู้และฝึกทอกับน้องสาว ด้วยความที่มีต้นทุนความรู้การทอผ้าทำให้การฝึกทอเป็นไปอย่างรวดเร็วป้าเล่าว่าน้องสาวเขาทอผ้าเป็นอยู่แล้วก็บอกอยากทอผ้าไทยยวนแบบที่เขาทออยู่ ด้วยความที่เราทอผ้าเป็นอยู่แล้วเลยบอกเขาว่าขอลายยากเลยซึ่งน้องก็สอนลายดอกเสียให้เรียนจากน้องอาทิตย์เดียวก็ทอได้จากนั้นก็ทอลายอื่นๆ จะเห็นว่าเส้นด้ายที่จกเป็นลวดลายทีละเส้นทีละเส้น จนกลายเป็นลวดลายบนผืนผ้าได้กลายเป็นสายใยแห่งความผูกพันของคนในครอบครัว คนทอผ้าไทยยวนชุมชนดอนแร่จังหวัดราชบุรี